ค่ะมื้อนี้แม่ตุ้ยก็มีแนวทางดีๆมาฝากเป็นเพื่อนบ้านตำลาวพ่อลีเนาะค่ะเป็นความฝันเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักดีแน่ฝันว่าได้ไปร้านค้าเพิ่นจะไปร้านค้าของผู้ใดหรือไปทำธุรกิจอันใดหรือไปแบบใด ไปตามพ่อลีเล่าฝันได้เลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับพอลลี่คร
ค่ะสัวัสดี
บ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้มาตามก็ฝันพอลลี่เนาะนี่ยินข่าวว่าพอลลี่เฝ้าจัดไป หาเลยว่าซั่นน่ะฝันดีว่าซั่นฝันโตคนหรือฝันนี้เนี่ยคนหรือพอลลี่
ฝันเห็นไปเฮ็ดอิหยังให้เขาน่ะ
อืม
นี่เขาได้ใช้เฮ็ดอิหยังให้
เลยไปเบิ่งว่าเจ้ยินว่าพอลลี่ฝันดีแล้วอืม
เขาว่าเจ้าฝันมื้อใดฝันมื้อคืนนี่แหละเนาะโอ้เจ้าบ่แม่นเจ้าฝันแต่ก่อนนี่บ่ฝันมื้อคืนนี่เนาะมันอยู่บ้านเลขที่อั่น69นะ
อืม
อันที่ว่ามันออกไปเล่าหนึ่ง
เออ
ก็เลยว่าหันลาคอยบอกเจ้าไว้แล้วซึ่งบอกเขาซื้อเลขตัวนี้พร้อมนี่
มันทำเลย อืม
ไปร้านค้าเพราะเขาเป็นร้านค้าคนมีเงิน
ฝันเมื่อคืนหลังเลขออกแม่เนาะมันออกแล้วจั่งฝัน
เออ
ฝันหลังเลขออก
เรียกออกทั้งฟัน
แม่น
แม่น
อืมพอลากออกตัวเก่าอยู่เด้
เออ
ลากออกตัวเก่าเขา
บ่อันฝันเกี่ยวกับอัน
เออ
ไวน์
เออ
มันซื้อไวน์มาแต่นอกต้องต้องแม่นเลขลาวเดะนี่
เออ
ซื้อเหล้ามาแต่นอกไวน์มาแต่นอก มันเลยว่า
วันที่ยี่สิบสาม
ไวน์รุ่นใหม่นี่ มันคือเป็นฝา มันคือจั่งเป็นหมวกจ็อกกี้แล้วก็เป็นดุ้งๆขึ้นหม้องกลาง มันเลยว่ายายลียายลีอั่นมาเฮ็ดหม้องนี้ลงให้เรียบๆให้แหน่เจ้าเป็นช่างลูกสาวเลาแหม นี่บ่บ่เคยเว้าหยอกผู้ใดจักเที่ยเดะมีแต่เว้าถามพญาลีถามอยู่ผู้อื่นบ่ค่อยถามปานใด
เออ
มันหน้ามืดๆเนาะบ่ค่อยเว้า <laughs> ลูกสาวยายเขียวร้านค้าน่ะ
มันต้อง มันต้องมีอัธยาศัยในการเว้าตั่วมีการเว้ากัน
อืม มันบ่ค่อยเว้านำคนปานใด
ก็เลยว่ามันให้เฮ็ดให้ล่ะก็เลยมาเฮ็ดให้มันโอ๊ยสองส่ำนี้หนึ่งเดี๋ยวมานี่ยายลีสิเฮ็ดให้เองดอกแนวยากกว่านี้ก็เฮ็ดมาแล้วนั่นก็เลยเฮ็ดให้มันเพียงเสมอพอดี มันเลยว่าโอ้ขอบใจหลายยายลีป๊าดยายลีคือเฮ็ดได้วะเรียบแบบบ่เห็นรอยบุบรอยหยังเรียบเป๊ะพอดีเลยเนี่ยก็เลยไปถามเพิ่นเลยว่าคือบ่เคยว่าสิไปฝันเรื่องอั่นลูกสาวเขาจั่งซี้นะ เขาก็เรียนหมอเรียนแพทย์พู้นเนาะก็เลยไปถามเบิ่งเขาว่า เกิดวันที่สิบสี่อายุมันได้ยี่สิบหกปีแม่นบ่ถุย
แม่นอันบ้านเลขที่หม้องมันอยู่นั่นหลังนั่นเก้าสิบเก้า
เออ
หลังงามๆแหมอยู่ตรงข้ามนั่นล่ะ
อ๋อ ว่าฟันไปในร้านค้าว่างั้นวะไปต้องเฮียนหรอ
ฝันอยู่ในร้านค้า
แต่ว่าแต่ว่าฝันไปหลังนั้นเออ
ไปต้องเฮียนร้านค้าเออ
ในร้านค้าสองหก
หลังร้านค้า
เออ
บ้านเลขที่เขา
บ้านเลขที่สองหกนั่นหลังนั้นแม่น
โอ้สองหกอืม
แม่น
อายุมันก็ยี่สิบหก
อายุมันก็ยี่สิบหกร้านค้านั่นก็สอง
เอ้า
เกิดพ.
หกเลย
ศ. สิบสี่บัดนั้น
ลูกสาวร้านค้าเนาะเอาพิมพ์ว่าลูกสาวร้านค้าเนาะ
ไอ้น้องหยังก่อชื่อมัน
เออลูกสาวร้านค้า
ลูกนะว่าเป็นยังไปเดี๋ยวลูกสาว
ลูกสาวร้านค้าเออเขาสิว่าออกชื่อ
สาวร้านค้า
ร้านใดเขาก็บ่รู้ดอกเนาะ
อ่าร้านค้า
ลูกสาวร้านค้า ลูกสาวร้านค้า
ฝันเกี่ยวกับลูกเขาเจ้าเนาะเฮ็ดเฮ็ดขวดไว้ให้เนาะ
อืม
แม่นไปเฮ็ดขวดไวน์เขา
ปลาไว้ให้อายุยี่สิบหกปีว่ะ
เขาว่าสิเอาไวน์ไปกินกับหมู่
อายุยี่สิบหกปี
สาว
อืม เกิดพศเอาบ่
พศ
ไปถามไปถามมันนำมันนวล
พศเท่าใดนะ
พ.ศ. สิบสี่
บ่แม่นมันเกิดวันที่ 14
เอาเกิดวันที่สิบสี่
ติเอ้าแม่นอยู่ติ
แม่น
อายุยี่สิบหกนี่มันสิเกิด พ.ศ. ใดฮึ
มันตอบกันได้มั้งเนาะ
นิว
อาจจะเป็นอายุละหรือเปล่าก็บอกลบผู้นางที่นะเดี๋ยว
หมูได้สามสิบหมูเกิดสามสิบแปดมันได้สามสิบปี ผู้ใดได้ยี่สิบหกก็สิถอยลงมา
ยี่สิบหกอืม
สามแปดสามเก้าสี่สิบสี่
เลขเลขล้านค่าเนาะเลขล้านค่าเนาะ
เกิดพ.
เลข
ศ. สี่สิบสอง
ฮะ
เลขที่บ้าน
เกิดพศใดก็42หรือ43นี่แม่นบ่
ห่างบักหมูสี่ปีสามสามสิบแปด
อืมค่า
สามสิบเก้าสี่สิบสี่เอ็ดว่าสี่สองสี่เอ็ดว่ะ
ที่ร้านค้ายี่สิบหกตัวพอดี
แม่นเลขที่ยี่สิบหกนี่
เอานี่ละ อันเดียวกันนี่ละไม่ต้องรออะไรดอก
อายุยี่สิบหกปี
เออเรียกบ้านยี่สิบหก
หมู่สามนะโอ้บ่
หมก
ไว้
บ่แม่นบ้านนี่แหม
แม่นหมู่ หมู่เก้าแม่นบ่
โนนศิลาอาสน์หมู่ใดฮึหม้องร้านค้าน่ะ
หมู่สองหมู่เก้าไม่ใช่หมู่สองเดี๋ยวฟังเลย
แม่นบ่
ซอยฟังทางพี่เลย
ฝั่งทางนี่ล่ะของยายไพหมู่ใดคนละหมู่อยู่
ไปหมู่เก้าถอยมาทางพี่มันเดี๋ยวหมู่สอง
คิดว่าหมู่สองเด้ฝั่งนี้เนาะ
อืมฟังถอยขึ้นมาโรงเรียนน่ะทับสองเนาะ
คิดว่าหมู่สอง
วางนี้นี้พ่อวันทับสองเนี่ย
อืม
เห็นไหมเขาบอกกันวันเนาะ
อยู่โซนโซนเดียวโซนเดียวกัน
เออ เออ
ไป
กันยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ากันนะตอนนี้ละ
ที่บ้านร้านค้า
ฝันเกี่ยวกับไหว้ประเทศนอกมันมันสิแม่นเลขเพื่อนบ้านล่ะบ่แม่นเลขมันอื่นดอก
แม่นเนาะ
บ้าน
อืม
ร้านค้า
เกิดวันที่14
เอา
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
อายุ26ปีแม่นแม่น
เกิด พ.ศ.
เออวันเกิดนะบ่
ร้านค้ายี่สิบหกทับสอง
วันเกิด วันเกิด
ยี่สิบหกทับสอง
สิบสี่เอาเอามักไปแล้วพอดีนี่คือเก้าอยู่หกนี่แหล้วเนาะ
อืมหม้องนั้นล่ะหม้องอายุมันนั่นล่ะ
เออมันก็มีสำนีแล้วเนาะกล้าค่ากันตรงกัน
กับร้านค้านี่มันตรงกันไหม
อืม วันถึงไปถึงกับวันเกิดว่าอย่างเราบ่ได้เก็บได้ป่วยบ่ได้ตายบ่ได้หยังโอ้สิบ่ได้อะไรฮอนพระสอบบ่ได้ดอกอืมเอาง่ายๆกินง่ายๆนี่แหละมันจะสิได้เงินใช้
อันอาอายุกับบ้านเลขที่ตัวเดียวกันเนาะ
เออๆเลขบ้านที่พอลี่พันไปเฮ็ดให้เขาเจ้าน่ะกับบ้านเลขที่ร้านค้าคือ26หมู่2
แม่น
อันลูกสาวเพิ่นผู้ที่บอกเฮ็ดกดไว้ให้ก็อายุ26ปี เนาะ
ก็สิไปถามเลานี่ บอกให้เลาซื้ออั่นจะลองซื้อเลขลาวเบิ่งเด้ออั่น 69บอก
เด้อ
มันเลยว่าเอ้ากูคือบอกถูกแท้
เด้อ
ก็เลยไปถาม
มันถือว่ามันถือมั้ง
ฝันเกี่ยวกับหม้องนี้แท้แม่นแท้ๆ
อืมๆงั้นเดี๋ยวจะค่อยฟันตรงนี้แม่นเนาะ
อา
เขาเจ้าถือว่าบ่เนี่ยเขาเจ้าว่าซื้อ
เพิ่นบ่ซื้อลาวเพิ่นว่าซื้อเลขไทย
เพิ่นเพิ่นซื้อบ่เป็นดอกเพิ่นบ่มักเล่นอันนี้
โอ้ เอานะครับ
เล่นเลข
พอลี่ฝันเกี่ยวกับร้านค้าเนี่ยนะครับ ฝันนำได้พี่โฉน้ำนั่นนะครับว่าก็ไปบอกสุเขาจะฟังยังไงก็สิบหกกอกอีหลี
แม่น
นะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับเพิ่นมาฝันเมื่อคืนนี่แหละหลังหัวเล่าเอาแล้วมาฝันว่าเอ่อไปร้านค้า ลูกสาวเพิ่นสิเปิดขวดไวน์
เออเพิ่นสิ
เออ
เฮ็ดฝาขวดไวน์เอาไปกับหมู่สิแม่นเป็นไปงานวันเกิดนะ
มัน เออมันเสมอกัน
ก็คิดว่าอาจบ่แน่เดะอาจสิแม่นวันเกิดก็ได้
อื้อหือโอ้งานวันเกิดผู้ใด
งานเขาสิไปงานวันเกิดหมู่เขา
โอ้เกิดที่สิบสี่เด้อพี่น้องนะ
วันเกิดเกิดวันที่สิบสี่เด้
เอาว่าสิวันงานวันเกิดคือสิบสี่นี่แหละ
เออ
เขาอายุนี่แหละนะครับว่าเกินนี้เนาะเออก็คือ
เขาเกิดวันที่14
กับยี่สิบหกยี่สิบเก้าสิบสี่เนาะว่าต้องก็เลขบ้านนี่ร้านค้าพอดีเนาะ
ก็สิ อายุกับวันเกิดนี่ล่ะโลด
อ่ะตรงกันนะครับนะสนใจสำหรับเพื่อนบ้านพอลี่ความฝันของพอลี่เด้อนะครับ
ค่ะ
ฝันดีครับ อืมโอ้ฝันดีเนาะ
เป็นได้ไปถามเลาแหล้ว
เออ
เอ้าบอกแม่บัดนี้ไปถามเบิ่งกันนะฝันจั่งเกี่ยวกับลูกเลาอีกนี่แม่นอยู่เดะ
เพิ่นไป เพิ่นเพิ่นไปถามแต่เช้าๆถามเบิ่งว่าฝันเกี่ยวเรือนร้านค้าแม่ยาย
เออ เต้โอ้
ไปถามแต่เช้าพู้นเดะ
เจียวเราก็เลยไปถามเบิ่ง
อืม เพื่อนลูกสาวเพิ่นมาเตียกับร้านค้าเนาะว่าตรงกันเด้
อายุ
สองเก้า
อายุยี่สิบหก
กันสองหกกันแล้วเนาะ
ร้านค้า
จั่งอีนางนี่มันเว้านำดีนะ มันเห็นยามใดมันเว้านำดีนะ
อืม อืม
มันรู้จักถามดีอยู่
อันก็เล่าพี่น้องครับพี่ชวนน้องฝันพอดีเนาะ
ค่ะ
ถือว่าฝันว่าว่าไปแต่ตียากรักนะครับวันว่าวันเกิดกะ อายุเนี่ยละ
จ้ะ
ฝันว่าเอาไหว้ไปกินงานวันเกิด
อืม
แม่นแม่น
อืมไปไปกินงานวันเกิด
ไปกินงานวันเกิดกับหมู่
อืมไปลืมบ่สองหกกับสองเก้า
เก้าสองสองห้าหกเก้าลบด้วยยี่สิบหกสองห้าสี่สาม
พศเกิดติ
อืมสองห้าสี่สามใช่ไหม
อืม2543แม่น
เนี่ยเอาลบยี่หกลบด้วยเนี่ยก็ต้องยี่หกลบอยู่แล้วเนาะ
แม่นแม่น
อืมเอาพอเรียกดูพศกับสองห้าสี่สามเด้อนะครับ
ได้สูงซ้ำนี่ล่ะ
เออบ่หลายดอกพอเรียกว่าหลายมันซื้อยากมันบ่ได้เงิน เอาง่ายๆเนี่ยเอา
แม่น
สองหกสองเก้ากับสิบสี่นี่ล่ะเนาะ
อายุกับ กับร้านค้าเนาะกับกับหัวเนี่ยกับสิบสี่เนี่ยเนาะ
หม้องหม้องมันตรงกันคือกว่าหมู่ก็สิแม่นหม้องมันตรงกันนี่ล่ะ
สองหกสอง
เออ
เออ
เก้านี่มั้ย
อ่ะตามนี้เด้อนะครับสำหรับผู้ฝันพอลี่นะครับ ฝันว่าไปร้านค้านะครับ อืมลูกสาวเขาจะจะเอาไหว้ไปงานวันเกิด
ค่ะ
ฝันว่าเรียบมันเนาะพอลี่
แม่นแม่น
เลยเหตุพอลี่เลยเหตุให้เขาเจ้าว่าเรียบเนาะอืมลูกสาวเพิ่นเกิดวันที่สิบสี่นะครับ เกิดพศสองห้าสี่สาม
ค่ะ
เนาะอายุยี่สิบหกปีนะครับ อืมโต๊ะร้านค้าที่เพิ่นไปนั่นไปซื้อของกันนะก็อีกสองหกทับสองนะครับเนาะเท่ากับสองหกกับสองเก้าเนี่ยเนาะไม่ตีเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคดีมีชัยเด้อนะสุขฝันพอลี่มั่นใจจนขี้เราไปถามฝันให้ร้านค้านี่น้ำไหลบ่พลาดเพิ่นว่านะครับ ก็เลยไปฝ่าวถามเสาๆเลย เอากระดาษที่ไปโชคให้พี่น้อง FC ดอกโชคหมานกันครับ